สวัสดีครับผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยน ยี่ห้อ SUPER V นะครับ มาดูเลยครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างครับ ว้าว โอ้ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอแท่นชาร์จก่อนเลยครับ แล้วก็ปัตตาเลี่ยน แท่นชาร์จ แล้วก็ตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ ขอดูตัวปัตตาเลี่ยนก่อนเลยนะครับ โอ้สวยมากครับ สวยมาก รุ่นนี้เป็นฟันเฟสนะครับ เป็นฟันระบายความร้อนนะครับ ฟันรุ่นนี้จะไม่สะสมความร้อนนะครับ มาดูก้านปรับฟันครับ1 2 3 4ปรับได้4ระดับนะครับ มาฟังเสียงกันต่อเลยครับ เสียงเงียบนะครับ ถือว่าเงียบมากครับ เสียงเงียบแต่แรงนะครับ รุ่นนี้ความแรงอยู่ที่ 10,000 รอบนะครับ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับ แรงสุดๆครับ ตัดไม่สะดุดแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ ราคาอยู่ที่นะครับบอกราคาก่อนเลยครับราคาอยู่ที่ 1,350 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักไปที่เพจ SUPER V Thailand เลยนะครับ ทักไปที่เพจ SUPER V Thailand ได้เลยนะครับผมจะแปะหน้าเพจไปให้ดูครับ มาดูข้างในกล่องต่อเลยครับ โอ้ จะมีฟันรองนะครับ1ถุง ถุงละ2ชิ้น 2 3 4 5 6มี6ถุงนะครับ ฟันรองจะได้ทั้งหมด12ชิ้นเลยนะครับ12เบอร์เลยครับ ครบการใช้งานนะครับฟันรองครับ แล้วก็ สายชาร์จนะครับ แล้วก็น้ำมัน ก็แปรงปัดนะครับ เวลาชาร์จก็ หาหัวอะแดปเตอร์นะครับหัวโทรศัพท์ก็ได้ครับต่อแล้วก็ จะชาร์จ ตรงแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะต่อใส่แท่นชาร์จก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ใส่แท่นชาร์จจะดีกว่านะครับจะดูดีกว่าครับ ตั้งไว้หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ชาร์จไปด้วยตัดไปด้วยนะครับ ตัดเสร็จก็ชาร์จไปในตัวนะครับแบตจะได้ไม่หมดง่ายนะครับ ความแรงอยู่ที่ 10,000 รอบนะครับรุ่นนี้ครับ ฟันจะเป็นฟันระบายความร้อนนะครับไม่สะสมความร้อนนะครับ ฟันร้อนช้ามากครับฟัน ใครสนใจก็ ทักไปที่เพจนะครับเพจ SUPER V Thailand นะครับ ครับผมแปะไว้แล้วครับเพจครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ